นะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ คนจีนเรียกว่าโหลเสียหรือเทพยามนะครับ โดยมีความเชื่อว่าองค์เทวอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ที่ตรงจุดนี้นะครับ โลเสียหลังนี้ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญต่างๆ เช่นพิธีโปรดดวงวิญญาณ พิธีล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาตินะครับ ข้อปฏิบัตินะครับ จะไม่อนุญาตให้ใครปักธูปยกเว้นเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ผู้หญิง อย่ามา เขาเรียกอะไรอย่ามาใกล้นะครับขอความร่วมมือนะครับ ตรงนี้ หลังนี้ใช้งานมาเกือบสิบปีแล้ว นะครับ ที่นี่ก็เคยมาโปรดวิญญาณรอบหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนพิธีวันนี้ก็ จะไม่เรียกว่าจับวิญญาณหรือจับผีหรือไล่ผีนะครับ เรียกว่าพิธีโปรดดวงวิญญาณ คนจีนเรียกว่าเตี่ยวโกฮุงนะครับ ก็คือเอาดวงวิญญาณที่เขาดุอยู่เนี่ย ไปฟังพระสวดมนต์ นะครับ ไปหาพระพุทธเจ้า นะครับ ตามความเชื่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมีพิธีสวดมนต์ บูชาองค์เทวอาจารย์นะครับ แล้วก็ จะประกอบพิธีประทับทรงนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งเจ้าที่นะครับ เพราะบริเวณนี้ไม่มีเจ้าที่ดูแลนะครับ ก็จะมีการตั้งเจ้าที่หรือคนจีนเรียกว่าอ่างโหโท่แล้วก็จะตั้งธงสถิตวิญญาณนะครับ หมายถึงให้ดวงวิญญาณทั้งหลายในบ้านห้วยลวงไทรมารวมที่เดียว นะครับ เพื่อประกอบพิธีแล้วพรุ่งนี้ก็จะทำบุญ นะครับ จะนิมนต์พระสงฆ์มาบังสกุลใบฎีกาต่อไป นะครับ ข้อปฏิบัตินะครับ พอทำพิธีตรงนี้เสร็จนะครับ องค์เทวาจารย์จะชำระพื้นที่คนจีนเรียกว่าเจ๋งโท่นะครับหนึ่งห้าม ห้ามฆ่าสัตว์นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ หลังจากทำพิธีแล้วนะครับ ไม่มีการฆ่าสัตว์ทุกชนิดของมึนเมาห้ามเอาเข้ามานะครับ แล้วก็ ผู้หญิงที่มีรอบก็ขอความร่วมมือด้วย นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางทีเทวาอาจารย์จะใช้ของมีคมนะครับใช้ของมีคมเช่นสามง่ามหรือลูกหนามที่คนเจียว่าเต่งจิวไว้ใช้ในการ สะกดบางอย่าง นะครับ ขอความร่วมมือจุดนี้ด้วยนะครับ มีอะไรถามสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ที่รอบผมบอกเป็นรอบ
มา สายแล้วสายแล้ว
<coughs>